ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะเด้อ อันบ่หนูขอบอกความในใจได้บ่จ๊ะ
มีความในใจจะพูด เอาเลยลูก
กะอีหลาก็ขอขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะเด้อ ถนนเส้นทางนี้ถ้าบ่มีพ่อแม่ FC คอยปูทางให้หนูและก็ครอบครัวหนู คือสิบ่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณพ่อโจ และก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนที่สนับสนุนอีหลาทุกด้านเนาะค่ะเนาะ จน ทุกมื้อนี้หลามีบ้านเป็นของเจ้าของ มีรถเป็นของเจ้าของแล้วก็ สิ่งที่หลาจะบอกกับพ่อแม่ FC ทุกคนก็คือว่า พ่อแม่ FC มีพระคุณต่อครอบครัวหลาทุกคนค่ะ พระคุณนี่หลากับครอบครัวหลาสิบ่มีวันลืมพระคุณเลยค่ะ ขอบคุณพ่อโจกับแม่นุชด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณบอส ขออนุญาตเอิ้นพ่อโจว่าบอสนะคะ
โอ้ย เดี๋ยวบ่ต้องเอิ้นบอส บ่ต้องเอิ้นบอส
พ่อก็ได้
พ่อนี่ล่ะ ก็ต้องเคลียร์อย่างนี้แหละครับ
ขอบคุณพ่อโจด้วยค่ะเด้อ หนูกะบ่มีหยังหลายค่ะ กะจะเฮ็ดหน้าที่แล้วกะ คอยฝึกฝนเจ้าของ บางเทื่อหนูอาจสิแบบบ่ฮู้แน่ หนูยอมรับในคำติชมจากพ่อแม่ FC ทุกคน บางอันหนูอาจสิแบบ เล่นแน่จักหน่อยจังซี้ อาจจะบ่ฮู้เรื่องคือเพิ่นว่าอีหลี แต่กะในความในใจคือหนูอยากสร้างรอยยิ้มให้พ่อแม่ FC ทุกคนอีหลี ขอบคุณค่ะ
สวดสวดครับ ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุด ถือว่าเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ FC พ่อลูกกันแล้วกันนะครับ ซิงเกิลใหม่อีหลาและเร็วนี้ครับ กับผลงานเพลงพ่อโจกับอุ๋งอิ๋ง ผลงานเพลงยามใดสิเป็นสาว ฝากไปนำเร็วๆ นี้ ยามใดสิเป็นสาว
เป็นอยู่แต่มันบ่ใหญ่จักเทื่อ
เอาซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด 1 วัน 1 มาแรง 1 ล้านวิว สาวส่ำน้อยค่อยฮัก ผลงานเพลงนี้ครับ โด่งดังในติ๊กต็อกมากๆ เป็นไวรัลในติ๊กต็อกครับ
หัวใจตลอกากะบ่น้อยบ่ซอย เอาดีน้องยังอ่อน สู้สิซอยแฟนน้องบ่มี ไผประสงค์สร้าง น้องฮักความนางมาโลดเด้อพี่ อย่าลมลวงหลอกให้หลงว่าดี คันฮักอีหลี ทางพี่ถ้าอยู่ ขอเสียง FC สาวน้อยดังๆ เลยจ้า ละฟ้าเอ้ สาวห้องไห้เด้อผู้สาวเด้อ โอละนอความหักตอนนี้ มันสิ้นสุดทันทีบ่มีเที่ยง ความปวดร้าวในใจมันกะแน่ ถึงเจ้าจะซ้ำจนซ้ำบ่สวง เจ้าของเขาต่อหน้าเฮาก็ห่วงเป็นธรรมดากันไปฮักเฮาฮักยังบ่สวง พอทุกคนทุกอย่างที่เฮ็ดไปที่ไว้ใจเจ้าหลาย โอ้บ่อาจย้อนเวลาได้เพื่อไปแก้ไขอีหยังก็เลยเอาใส่หมอลำให้ฮักพังพังที่เสียไปบอกเลยบ่เคยเสียดายช่วงเวลาที่มีความหมายเพราะคนที่ใจฮักผู้ใดก็ฮักแท้บ่อยากที่เสียใจห้องให้ก็ห้องออกไปมันบ่ได้อีหยังก็เลยมองหมอลำไปให้ลืมเธอที่จบจากก่อนขอไว้อะไรซ้ำนี้และเธอขอโทษที่เธอ ห้องให้ฟังตอนที่คิดฮอดเธอ เย้เย้ ฝันยังเพ้อว่าเธอทักหาในใจละลอยลอยไปมีผู้สอนคืนหอดคนเดียวใจเจ้าเกี้ยวขนาดใจว่าหักเดียวว่าแต่เขามาเกี่ยวหลงลืมความเมาใจบอกเขาบ่ลืมไปจังไหนแต่นอกมาลืมน้องผู้คอย เจ้าลืมหัก เย้ พิเศษสาวสวยที่กำลังอกหักในรอบนี้นะคะ เย้ เจ้าของเขาต่อหน้าเขาก็ห่วงเป็นธรรมดากันเคยฮักเฮาฮักยังบ่สวง ขอทบทวนทุกอย่างที่เฮ็ดไปที่ไว้ใจเจ้าหลาย โอ้บ่อาจย้อนเวลาได้เพื่อไปแก้ไขอีหยังก็เลยเอาใจหมอลำให้ฮักพังพังที่เสียไปบอกเลยบ่เคยเสียดายช่วงเวลาที่มีความหมายเพราะคนที่ใจฮักผู้ใดก็ฮักแท้บ่อยากที่เสียใจห้องให้ก็ห้องออกไปมันบ่ได้อีหยังก็เลยมองหมอลำไปให้ลืมเธอที่จบจากก่อนขอไว้อะไรซ้ำนี้และเธอขอโทษที่เธอ ห้องให้โอ้บ่อาจย้อนเวลาได้เพื่อไปแก้ไขอีหยังก็เลยเอาใจหมอลำไม่ฮักพังพังที่เสียไปบอกเลยบ่เคยเสียดายช่วงเวลาที่มีความหมายเพราะคนที่ใจฮักผู้ ได้กะฮักแหงบ่ตั้งเสียใจห้องให้ก็ห้องออกไปมันบ่ได้เอียงก็เลยมาห้องหมอลำไปให้ลืมเธอที่จบจากก่อนขอไว้อะไรซ้ำนี้ละนะขอโทษที่เธอห้องให้บางก่อนที่คิดฮอดเธอ ขอโทษที่เธอ บางก่อนที่คิดฮอดเธอ เฮ้เฮ้ ขอบพระคุณสุดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ส่งของโชว์ต่อไปกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวพอๆกับเวลาในช่วงล่ำเหลืองต่อก่อนนะคะอีหลาอยู่น้ำจะสอดแจ้งเลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ อยู่น้ำกันสักก่อนเด้อแม่เด้อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง Happy New Year ร่วมกับ รายการหมอลำไอดอลซีซั่น2ขอนำเสนอ ฝ้ายลูกอุ่นเพชรบ้านแพง
ละสอง มือนก วันทานอง ยังกะมอง นกจอมควาง เบาเสียงมารำพัน กลมประสานถึงเป็นไว ฝากน้ำไปให้หูแจ้งวงสาวน้อยเพชรบ้านเพง หมอลำดีน้ำกระเดือง พอสงกรานต์นวงศา ผู้นำพา แต่ต้นเรื่อง ไว้น้ำเตือน ว่าซอยสู่ ละทุกทินไทยได้ฮับผู้ ส่องเสียงสา ว่าลำเพลิน หมู่แฟนฟังนสรรเสริญ ให้หุ่งเฮืองเจริญ บาน เป็นตำนาน อีสาน เด้อ
สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกคนครับ สร้างจักรพันธ์สวัสดีครับ
ฝ่ายนิรุบลเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเลย
ฟังฟังฟังเสียงดังไปทั่วโลกาลอยไหลลงลงมานี่คือพญาลำเพลิน
เสียงจากที่ราบสูงใจสวีวีลูกอีสานบ้านเฮามาฟังเบอร์สาเทินของแฟนอาหารให้เพลิดเพลินมาสิ่งมาเชิญโอภาลีลา โอ้ยนี่นางฟังเด้อน้องท้องคำลำพาผู้มีวาสนาโอตะฟังลำลองจากนั้นเป็นไปเมื่อนี้ไล่บอกอาละคนมีกระเบื้องความใจบ่มีไม้พาพวกกับทางจากลูกที่บางบ้านกันลีลาวาดปาโตกะทิเกียนเดินโตไทยใจแอวบางทีแล้วแต่ไอ้ค่อยได้ก็ยังไม่ได้มีกายหวยลงลำฟอนอ่อนต้อนลำงามไปทนอหาสมตะเลือนลำยองลำเลือฟองตัวแดนสัตว์ที่แดนแขนยาวแต่ลำเกินนี่แม่งำลำแต่ละบำลำฟอ
มือชอยแม่ลาแต่กับพี่บังต้นลำดับลีลาลำเพลินงดงามอ่อนช้อยและเกินใส่กับองค์เธอลุกหัวใส่ตายกขาสายเอวสะบัดทั่วฟ้าสารพัดแฟนทัศนา ยกไหลยักยิ้วเดือดตาพญานาคพญาลำเพลิน
เอาโอ้ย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 จะบอกเพื่อนให้เจริญอุราเอาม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 ากันมากระลงฟ้อนระโบ
สืบสานกันศิลป์ดำรงจากถิ่นสารคามแดนดงไหลพ่อชมยงอลพงลำเพลิน
และแม่ชมโย